สวัสดีครับ ชื่อกิตติชัย พลเชียงขวางครับ วันนี้จะมา present Metaverse spatial นะครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องผักสิบชนิดครับ
โอเคไปดูกันเลย เข้า Google เดี๋ยวนี่จะเข้า spatial พิมพ์ spatial บรรยายนะครับบรรยายด้วยคลิกเอาคลิกเอา
นี่ก็ต้อง login นะครับ
ไม่ไม่เขาคลิกเข้า Google เลยเออ เริ่มบัญชีอื่น บรรยายเลยครับใส่รหัสผ่านแล้วก็
นี่ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ
โอเค
ก็จะมาหน้าบัญชีนะครับ แล้วเราก็กดเข้าห้อง ผักสิบชนิดนะครับ
เรามาดูกันนะครับผักสิบชนิดมีอะไรกันบ้าง ชนิดที่หนึ่ง อ้าว เริ่มไปรวมตัวกันที่ไหนดี
มามาที่รูปรูปห้องนะครับ
นี่ครับดูหน้าจอ
ยังไม่ขึ้นเลยครับ
ยังโหลดไม่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงรอรอแป๊บนึงอวตารขึ้นไปครบ
ตั้งอะไร
เสียงอะไรครับ
<laughs> เสียงมือตบมือ
อ๋อเสียงตบมือ
ใจเย็นครับใจเย็นครับเงียบๆครับเพื่อนครับใจเย็นครับ แล้วก็เดินตามมานะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดล
โมเดลอะไรครับ
ผัก ผักรวมนะครับ ประมาณสิบชนิดได้ครับ
ไหนมีอะไรบ้าง
ก็จะมีฟักทอง
ฟักทอง เฮ้ยโมเดลโมเดลเธอทำไมหัวทิ่มกันน่ะ
<laughs> มันเข้าหัวไม่ได้ครับ
ผักตีลังกา
ครับแล้วก็เดินตามมาก็ตรงนี้ก็จะเป็น ผักปลอดสารพิษนะครับ หรือผักออร์แกนิกนะครับ
โอ้อันนี้อะไรครับ
นี่เป็นผักปลอดสารพิษครับ ผักออร์แกนิกครับ
นี่เป็นวิดีโอวิดีโอ อ๋อพาช่วยกันไปชมหน่อยครับช่วยกันไปชมหน่อย
นานนะครับครู
โอเค
<laughs>
โอเคเราไปดู พี ดี เอฟ กัน
นี่ชมคร่าวๆนะครับ
พับไปก่อน
อันนี้ก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ
มีอะไรบ้าง present เพื่อนดูหน่อย
อันนี้ก็เป็นสวนผักนะครับ ก็เป็นแนวทางการทำการเกษตร และประโยชน์ของผักนะครับ แล้วเราก็เดินมาชมผักนะครับ นี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ
เราเรียกเรียกเพื่อนมาคุยเรื่องถั่วฝักยาวหน่อยเรียกใครมาสักคนหนึ่ง
เดี๋ยวว่า เพื่อนฟิล์มนะครับเพื่อนฟิล์มก็มาดูถั่วฝักยาวครับ
นี่เธอเปิดไมค์ของเธอหน่อยไมค์ทางด้านซ้ายนะเออเปิดไมค์เรียกเรียกเพื่อนมาหนึ่งคน
เพื่อนเพื่อนฟิล์มครับมาดูถั่วฝักยาวครับ
ไหนครับ
นี่ครับตรงนี้ครับ
ไหนไหนคนคนอื่นไม่เกี่ยวถอยไปก่อน เอาเสียงลงหน่อยเสียงลงหน่อย ไหนไหนเรียกใครมาไหนไหน
เรียกฟิล์มครับ
รีเสียงด้วยครับรีเสียงด้วย
อืม
ไหนเรียกเพื่อนอธิบายเรื่องตัวหน่อยดิ
นี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับเป็นพืช
ให้เพื่อนให้เพื่อน
พืชใบเขียว
กดไลค์ใหญ่เลย เอามา
นี่ครับ แล้วส่วนต่อมาก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับ นี่ตรงนี้ ถัดมาก็เป็นผักกาด
มีเสียงไหมครับมีมีเสียงลำโพงด้วยมาต่อ
นี่ก็เป็นผักกาดหัวนะครับ ตามมาครับเพื่อนตามมาครับ อันนี้ก็เป็นบรอกโคลีนะครับ นี่ตรงนี้เป็นบรอกโคลี ตรงนี้ก็เป็นหัวไชเท้า ตัวนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะครับ นี่ ตัวนี้ผักชีลาว
ไหนไหนไหนเรียกเพื่อนมาสักคนหนึ่งเนี่ยภาษาอีสานเรียกว่าอะไรผักชีลาวอ่ะ
เรียกใครวะ เรียกกล้องครับเรียกกล้อง
เรียกมาทีละคนไหนเธอพูดภาษาไทยเขาพูดภาษาอีสาน
ไม่ไม่อ่านเดียวกันป่ะครับคุณครู ว่ากัน
โค้ชเปลี่ยนลำโพงหน่อย สิบเอ็ด โอเคดูถัดไปดูถัดไป
ถัดมาตอนนี้ก็เป็นผักชีจีนนะครับ
ฮะ
ผักชีจีน
มีผักชีจีนด้วยเหรอไหนไหนครูอยากรู้
ครับ นี่นี่
ไปใกล้เดี๋ยวซูมหน่อยซูมหน่อยไปใกล้ ผักชีจีนเหรอ
ครับ
ใช่ไหมครับใช่ผักชีจีนไหม เดี๋ยวทางโรงแรมดูดิ ใช่ไหม
จ้ะ ก็เลยว่าถ้าเออผักชีจีนนะ
มีผักชีจีนเหรอ เออใช่นะโอเค
นี่ตรงนี้ก็เป็นแตงกวานะครับอันสุดท้าย
โอ้โห หมดยัง
หมดแล้วครับ
สาม ดี โมเดลเจออะไร สาม ดี โมเดล
นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ตรงกับหัวนี่
อ๋อเป็นแปลงผักแบบนะ
ครับ
หมดแล้วเนาะ
ครับ
เสี่ยงโชคผู้โชคดีคน present คนถัดไป
<laughs> เดินเดินเดิน
คน present คนถัดไปได้แก่
ไปไหนดีนะ
ไหนดี เลือกเลย
ไปบาร์ดีกว่าครับไปบาร์ดีกว่า
ไหนดีครับไปดูอะไรดีไปดูเครื่องดื่มในบาร์
ไปดูเครื่องดื่มครับ
อ่าเครื่องดื่มในบาร์นะครับคนถัดไปเตรียมตัว present อ่าสำหรับคลิปนี้ยังยัง
สำหรับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ